นี่เขาเบิ่งธรรมชาติอีหลี
เออมาเบิ่งธรรมชาติ
เขาเป็นพักติ๋วเฮา
เออเอาอันเออเอาหัวหน้าใส่
โอ้
ฉันมีกามดิ
มันเป็นปลาอันนี้เนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมบ่าวโฮมครับ วันนี้มาเที่ยว ยังกะขึ้นยังกะ
ป่าชายเลน
ป่าชายเลนยัง อ่าวทุ่งกระเบนครับ นี่ครับบรรยากาศ
ลากยางแตก
มาครับ
ตรงกลางใบใหญ่เนาะ
ครอบครัวแล้วก็ ผู้ใหญ่ครับ ทีมงาน เงินล้าน
พื้นที่โอ้ยยาง
นี่ครับเป็นป่าชายเลนครับ
เคยมากับยายดับตัวหนึงนี่มาเที่ยวอยู่แถวนี้เหรอตอนมา
บรรยากาศไม่เมืองครับ
สมัยตะกอน
บรรยากาศ
ตอนคนยี่เพ่ง นี่ยางตามสะพานไปนี่
ไปทาง เขาไปทางใดกันเลยเนาะไปทางโฮมดีกว่า
ไปได้
ไปได้
ฮะ
จะว่าไปจะว่าได้มาย่างเที่ยวป่าชายเลนนี่
ไปเขาโฮมดีกว่า
มันเขาได้ลงขี้ตม
ป่าโกงกลางป่าชายเลนครับ
<laughs>
นี่มันก็เพื่อนเขาเพาะครับ เพาะ
ตรงยางลงกี่ตมเรียกเขาก็ว่ามาเที่ยวป่าชายเลน
ชมบรรยากาศครับ
มันมันสิมีสะพานอีกตัวหนึงเด้
หาจับปูเขาให้จับปูป่ะเนี่ย
ปูเจ็ดสีติ
หาจับกับปูครับ
กระปู
เออน้ำ
กระปูอีหลีกระปูนี่
น้ำ
กระปูน้อย
โอ้ตัวหน่อยโพด
มันอยู่ตามธรรมชาติเนาะ อันนี้คือสีน้ำบกกว่านี้เนาะมันเหม็นเนาะ
น้ำบก
น้ำ
ไกลทำไดนี่ว่ามันยางสองชั่วโมงกับบ่สุดเด้อ
เขายังยางไกลปานนั้น
ไปไปเรื่อยๆแล้ว
เบิ่งซ้ำนี่ก็พอแล้วบ่ต้องยางไกล
เขาบ่ให้กลับ
เดี๋ยวไป
บ่ให้กลับจังใดเป็นบาทถ้ายางสามโลบ่บ่เที่ยวไงคุณกระถางเอาไกลชั่วโมงกว่า
เข้ากับ ยางเร็วๆแน่จักหน่อย มันสิมีสะพานแฝดอยู่ตัวหนึง
ยางไปพุ่นละ ไปจนสุด
คือโค้งเคง
ถ่ายรูป น้ำมันบกครับ
มามามาเที่ยวมามาย่างป่าชายเลนถึงว่าพากันลุกยาง
น้ำมันลง
ลุมเดี๋ยวลุกยางถึงบ่ตุ่ม
กระปรู ภูเขายางไปจุดไหนแล้ว
มันไกลบ่นี่อ้วน
มันบ่ไกลหรอก
คันไกลสิไปเฮ็ดหยังไกล
เขาก็แลนเอาตัว
เนี่ย
ยางชั่วมึงบ่
เราคิดว่ามาหยังเนาะ
บ่ได้ถ่าดอก
เออ
บ่ไปมันสิไปได้สิรถ
แม่น
ตาก็ตายแล้ว
สมาชิก
ไปเขาไป
เฮาคือเอาล่ะ
บ่อยากอยากมันเสียเวลาเนาะกูแบบว่า
บ่เสียดอกกำลังสี่โมงหนึง
ความหมายว่า กับพาพี่น้องมาเที่ยวเนาะ
เออพามาเที่ยว
มายางกับยางกับมัน นี่ครับ
ธรรมชาติอีหลี
เนี่ยมันก็เป็น
ปลาสักดอกแดง ปูนมีลูกมันบ่ทันได้ออก
โค้งเคงแบบนี้
นี่ครับ บรรยากาศ ป่าชายเลน แสงทะเล
ป่าหนาก็เก่า
เริ่มขึ้นหลายก็
สมัยตะกี้เข้ามานี่ป่าบ่หนาปานนี้เลย
แม่นบ่ครับ
เออ
อันนี้แซ่มันหนา
เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เบิ่ง ตามลักษณะ
เที่ยวสู้แดดครับหนาแล้วเหรอ
กันแดดก็ไม่ได้ทา
อืม
แดดพกมาเวลาข้างหนาแล้ว
<laughs> เอา เปิดรถบัสมีเฮามาซ้ำนี่นะ โอ้ยนะครับ
ถ้าเสียก็อาจจะแจ้งได้อยู่ดิว่าเขาเสียไปละ
นี่หยัง
ก็ได้ดอกจำบ่ได้ เออตัดเจ้าเนี่ยเต็มนั่นล่ะความกัน สามใบ
โอ้ยโอ้ยมันบ้านได้เลย
อย่าวิ่งนะคะสะพานมันสั่น
อย่างที่แดดเลยพอสิ
ยังได้มาอยู่ใส่เดียด
สามใบเลยล่ะ
มันเมียมันลากกับนางพักตะกอน
สะพาน
เจ้าก็ยางก็
ไอ้สะพานโค้งเลย ไอ้สะพานโค้ง
เปล่า
ปูน
ต้องไปอีกแล้ว
ป่าไซเลนลูกอันนี้ลูกสาวครับ
คุ้งกระเบนน่ะ
คือกันป่ะครับ
หนามันแล่
ลูกหนาเร็วละ บรรยากาศครับ ป่า
ไม่เห็นมัน
ยางสิไปก็ยางขึ้นผู้อยู่หรอก
แม่นครับ พ่อยางอยู่
ยางขึ้นผู้
ชมธรรมชาติไป ชมธรรมชาติเขามาในบุมีลมเลยครับ เหงื่อแตก เหงื่อแตกสุด
แม่นบ่
ครับ
มันทางเขาบอกก่อน
โอ้ตะกี้บ่หนาปานนี้เด้มาตั้ง
ทีมเฮาวะนั่น
ดูว่าจักปี
กุ้มเฮาบ่
แม่นอยู่ เขามาในป่ามันมีคืนดอก
ต้น
โกงกลางใบเล็ก
มันสิบ่มี
เขาเอื่นโกงกลางบ่
เออโกงกลาง มันสิบ่มีหากแก้ว
มันคือเป็นหักหลายมึงอะ
แตกขนายออกมาไอ้
มึงครับหัก
พ่อดีดูอาหาร
เป็นเออสุดยอด
ฮะ
แข็งแล้ว
มันสิติดอยู่ชายทะเล
นี่นะครับ
ทั้งนี้สิเป็น
เที่ยวเอาบรรยากาศ
เก่านี่
ของป่ามาให้ดู
อืมบ่มีหากแก้วหรอกบ่คือต้นตะแบงเฮา
เอาบรรยากาศมาให้ดูครับ
ทางทางทางหัวมือเลยสิเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง
ว่ามีหยังไรครับ มาชมบรรยากาศในป่า อ่าวทุ่งกระเบนมาสัน มึงได้ลูก นี่ครับ แต่น้ำมันลงเหม็นในจังหน่อยครับมีกลิ่นเน่า ของ ซากใบไม้ มันไม่ออกมาหรอกลูก มันไปไหนหมดแล้วลูก
เห็นตัวเดียว
บุญโนม ต้นมื้อนี้สังเกตเบิ่งมันสิบ่มีรากแก้ว
เออ
ต้นโกงกาง
เออ
บ่มีรากแก้ว มันสิแตกออกมาจังซี่มันสิ
ค้ำกันหน่อยเนาะ
ค้ำกันไว้
นี่ครับกระปูนั่นกระปูน้อยหน่อย จะไปออมห้อง
อยู่กับชายทะเลอันนี้บ่บ่เลี้ยงกุ้งเขา
เดียวปู
ไปใส่น่ะสองคนนั่นน่ะ
เออเออ เดี๋ยวแลนออกก่อนเด้อจำได้ว่าสิไปถือว่า
มันออกไปทางไหนวะ
โอ้มันจะโค้ง
มันแลนออกไปพุ่น มันแลน
แลนกันเด้อจำกันบ่เห็นเด้อนี่ ก็พากันแลนหนีแม่หนีพ่อทุกแม่ก็ต้องเห็น
นำหาแม่
แม่
นี่ครับ
ลงกันนี่เบิดมือบ่ได้ไปไสได้นี่
เที่ยวชมบรรยากาศ มาประกอบกันเนาะ แม่นทีมงานเขาบ่ทั้งหลัง
คือว่า นั่นหรือว่ามันเคยดาววันของคน บ่แม่นบ่แม่นหมอคนนั่งเศร้าอ่ะ
ตะกี้มัน
แฟนหน่อย
หมอคนนั่งเศร้าอ่ะคนเฮ็ดไหม
มันคือบกว่ะ
พวกไม้พวกนี้สิบ่หนาปานนี้ตะโกน
เฮ้ยเพื่อกัน บินดูขาเร็ว
คุณครับ
ส่วนใหญ่นี่ สิมีพวก
ป่า
ทหาร มาปลูก
ก็เอามาปลูกเนี่ย
ขยายพันธุ์
โอ้เหงื่อแตกครับฮ้อน
เดี๋ยวลงไปยืนอยู่ในห้าง
ฮ้อนเหงื่อแตก
กลางใบใหญ่
ใบใหญ่มันมีใบหน่อยกับใบใหญ่
เปิดลูกคนยืนซ้ายหรือพยาน
นี่เด็กหัวปูเห็นแล้ว
เฮ้ย
ไป ไปทาง
ไปอ้อมไปอ้อม
อุดร
กระปู
มันสิเป็นต้นคำชะโนด
ปูหยังเนี่ยปลาทะเลหนองปูหยัง
ปะ โกงกลางใบเล็ก
ใบมันหน่อย
นี่ข้าวไปนี่หน่อยไปเลยจับปูล้ม
อู้มันต้องออกไปเมืองคุณโอ้มามันคุ้มเลยมันเนาะ
ไปลงหมดที่
จับปูจะไล่จับปูล้มจ้างเจ้าก็จำบ่ได้ปูล้ม
ว่าแต่ว่าไปใบลง
มันมียางขึ้นไปพุ่นไปพี่ไปพี่ดีกว่า
สิไปทางไหน
ไปพี่
ห้องยางลงไปต้มบนนี่เบิ่ง
ไปชมทะเลก่อน
ชายทะเลดิ
เออ
ปลาโกงกลาง
มาบ่แห้งเลยไหม
ชายทะเลดิน้ำทะเลหนุนขึ้นแถวนี้นี่น้ำเต็มหมดเลย
เอามาสวยปวด
โอ้สุดยอด
พอในปู
ปูม ไปผุดไปเมืองเลย
คนจีนหนักทะเล
ปูปูพ่อ พ่อปูยังไงเลย
เดี๋ยวชมวิวสะพานแขวน หอดูนก
อันนี้หอดูนกสะพานแขวน ศาลาชมวิว
ไปแล้วพี่
กับสะพานแขวน
หอดูนก
สะพานแขวนอยู่อยู่อยู่ที่ไหน
เอาครับ
เคยมาถ่าย
ไปชมกันครับไปชมน้ำกัน
สมัยตะกอน แต่ก็จำจำลืม
ไปมากับไป
มันติดชายทะเล
แต่เรียนน้ำแต่ บ่ายโมงหดบ่ายสามก็เหย้าละคน
ดีก็ย่างขึ้นอุ้ย
ประวัติ พื้นที่แถวนี้ตะกอนนี่ได้หลวงรอบเก่าเพิ่นเคยเสด็จมา
ก็เลยเป็นอันนี้เนาะ
เลือกมาโดย ด้วยตัวเอง มาเลยมาเบิ่ง
อ๋อเขาเขาก็เลยเฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวเหรอเนาะ
อืม
ให้หลวงเพิ่นมาเบิ่งว่าเป็นจังได
มามาเบิ่งแล้วนายหลวงนี่
เพิ่น
ตัวแม่น้ำตัวนี้นี่มันมันเป็นทะเลเด้
โอ้อันอัน
แต่มันมันเป็นอีกช่องหนึงไหมที่แทรกเข้ามานี่
สงสัยโฮปูเนาะนี่เนาะ
อืม
โฮปูโฮหยัง
เป็นไอ้อันนี้ของเพิ่นเด้
อ๋อทีมงานเรา
เพิ่นเด้นี่
โอ้แต่ว่าเขาเขาเขาก็ปลูกต้นไม้เสริมอยู่เด้นี่
ก็กระปลูกเสริมในมูเกิดได้ไหม
เขาปลูกต้นไม้เสริมอยู่
ตั้งแต่รอบเก่าพุ่น
โอ้ มันหาเบิ่งยากเนาะ
ใบมันแตกแล้วเขาก็ตัดมันหล่มเพราะ เออ
หาหอยปะ
โอ้ย
น้ำมันลง
ไปเล่นขี้ตม
นี่แหละเขาว่าปลาชายเลนของแท้นี่
ปลามาเรียกผมหอดก้อนครับ
กับปูหลาย ลงไปนี่คือขึ้นบ่ได้เนาะ
ก็ต้องไปเล่นหาดเจ้าลงเจ้าหลามเล่นนู่นนี่ปูหลาย
ตกปูตกยังกิน อยาก
กล้ามบุญ
กระปูกระปูกล้ามใหญ่ตัวน้อย
ปูกับปูกับปูทะเลยยังหลายเลยว่ะ เต็มเลยพุ่น
ไปเป็นนักหอยคุณแม่ปูเต็ม
กับปูยังคือกาบใหญ่ขางหนึงเนาะ
ปูตัวผู้
บ่ มันกินได้ไหมนี่
ปูซีสวน
ไปออม
ปูเจ็ดสีสีคือปูเสสวน เอปูเส
ก็มีปลามีปลาตัวนี้น้อย
น้ำทะเลมันโบก
เดปูเจ็ดขี
มันจะเป็นสี่
เปล่า
ไหน
กล้ามม่วงๆเลย
เนี่ย
น้ำมันน้ำมันมา
เนี่ยมัน
แรงเงี้ยไม่เศร้า
น้ำขึ้นเป็นเวลา เดี๋ยวครับชมวิวครับ น้ำบกครับน้ำบก เฮ้ยเขาว่าสะพานยุ่งเลย
ไหนไหน ใส่
บ่มี
ใส่อันใส่ตะคืนในระเบียบเรือรถหลวง มันอยู่ใกล้
โอ้มันก็อยู่สัตหีบพุ่นเนาะ กูว่าคือ
ๆจักเลยเนาะว่ามันอยู่ไกล
อยู่ไกลใส่
คนบ่ คนบ่
เขาคือเอิ้นอ่าว อ่าวกระเบนมันก็บ่เห็นมี
โอ้ยมันเป็นอันนี้เป็นทุ่งกระเบนคือนี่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 ทุ่งมันนี่
แม่นดอก กระเบนกับปลากระเบนเด้
อันนี้เป็นปลาชายเลนเลย
เอออันนี้คือป่าชายเลนเขามาปลูกต้นไม้ใส่
อืม เขาขยาย
เขาเขาเอาไม้ใส่ไม่เห็ดแน่นนะค่ะว่านดีเนาะ
ไม่เขาซื้อเนาะ
ว้าเนี่ยแอบมาหอดพี่ได้จริงดิบ่
บรรยากาศครับ เก็บหอยเก็บหอย มาก่อนหมูเลยครับ
ที่ไทยเนี่ยไป ไว้ข้างพะนะ ปูทะเลเขาเอิญปูสะแหมฟ้าปูทะเลปูเส ปู ปูสะแหม เอิญปูแสมติ หอยนางรมหอยปากเป็ดปลากระบอกปูทะเลเขาเก็บเพื่อกันนี่เขาก็เขาก็เก็บเพื่อกันตัวนี้แหม่